สวัสดีครับ ช่องน้าเสริมมาดูผู้คนแตกตื่นมาทำไมครับ เยอะแยะ
สวัสดีค่ะน้าเสริม
สวัสดีครับ
ฝากช่องด้วยนะคะ
ครับ
ติดตามน้าเสริมเท่าไหร่แล้ว
มาดูครับ จักมีเบิ้ง ผู้คนมาทำไมเยอะแยะครับ มุเจ้าแตกตื่นมาอย่างครับ สาปาน
แล้วข่อยก็มานี่แล้ว
บ่
ข่อยไปเห็นเขามาข่อยก็มานะ
ดูครับ คนมาเยอะเลย คนยังไม่เดินเข้ามานะ กำลัง ตั้งหลักอยู่สวนยางของป้าแตนนะ <laughs> มาดูครับ คนมาเยอะเลยครับ เห็นไหมครับ รถ อะไรเนี่ย ช่อง ไทยบ้านนอกก็มา ไม่รู้เขามาอะไรนะครับ มาเยอะแยะเลยครับ สายยูทูบเบอร์ น่าจะมาเกือบทุกช่องครับมาที่ สวน อาแต่ครับดูครับดูครับ เดินเข้ามาแล้วครับ เห็นไหมครับ เดินเข้ามาแล้ว เห็นเยอะแยะเลยครับ คนกำลังหลั่งเดินหลั่งไหลเข้ามา ครับ
เอาเลยนะคะกลัวไม่ทันจ่าเอ็ม
โอ้จ่าเอ็มมา สวัสดีครับสวัสดีครับ พากันมาเยอะแยะเลยครับ
โอ้ยมีที่ให้เป็ดเล่นน้ำด้วย
มี
โอ้ไม่ได้มาตั้งนานเนาะ
นี่ครับ จ่าเอ็มมา
มาตั้งนานมาก
ที่นาตาชาญ
อ๋อถือ
ครับ
อู้คนเต็มตรงนู้นเลยนะคะ
เข้าไปเลยครับข้างใน
ไปทางไหนดี
ข้างใน
ไปทางไหนเนาะ
ไปทางในนะคะคนบอกว่าไปทางในเลย
น้าเสริมบอกไปทางในนะคะเราก็ไปทางในกัน
อืมก็น่าเสริมนะคะ
<laughs> ครับครับสวัสดีครับ
แต่คือว่าม่วนแท้นะเสริม
ฝากช่องด้วยนะครับ
ฝากช่องน้าเสริมกกอกด้วยนะ
ครับ
ช่วยกันเข้าไปติดตามกันนะคะ
ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอ็มเดอร์สตูดิโอนะคะ เจ็ด นะคะ เดินทางมาจากน้อง
เอ็มเลยนะ
อะไรครับ
ว่า
จ่าเอ็มเดินเข้ามา
ลงทุนนะคะ
แล้วครับจ่าเอ็มมาทำไม ตาปาน
ฝากมาให้นะคะไม่ต้องรอดูตอนต่อไป
จ่าเอ็มมา รอดูเหรอเออต้องเราต้องคอยลุ้นใช่ไหม
ค่ะ อืม
อ๋อคอยลุ้นตอนต่อไปครับ
นั่นแหละ
ว่าเขามาทำอะไรมา
พี่เอ็มไม่ให้
น่าจะ
อ๋อพี่เอ็มไม่ให้ใช้สีช่วย
มาจะมาเรื่องนาเตมาสมันนะฉันนะ
แล้วก็
น่าจะเป็นอย่างนี้
แกก็มา
ขึ้นไปเลย
ครับ
เข้าแก่งนาง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
น้าเสริมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็มาค่ะ
ครับ
นะคะ วีออสก็มานะคะ ผู้พันก็มาค่ะ นะคะ นะคะอ่าน้องโกโก้ไลท์ก็มา
นี่ครับ จ่าเอ็มมาครับ
ตำมะฮุง นี่ก็จะตำมะฮุงนะคะ
ศิษย์น้องของน้าตาย
มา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 แต่หยอดน้ำกรดเมื่อกี้นี่
ว่าโอ้
ใช่
หลายทางเถอะเนาะศิษย์น้องน้าตายนี่เนาะ
สวัสดีครับ
นี่ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เขาด้วยเหรอคะ เออถ้าใครมาจะตัดหญ้านะคะผู้พัน
ไม่มาไม่ได้ครับเพราะว่า
ผู้พันครับนี่คือผู้พัน
ไม่มา เอาทำไมไม่เชื่อฟังเอ็มเขาเนี่ยตายแล้ว
เราเราเราเป็นผู้บังคับบัญชาต้องเชื่อจ่าครับผม
เราเป็นผู้น้อย
แม่จ๋า
เราเป็นผู้ใหญ่ต้องเชื่อฟังผู้น้อย
อะไรนะ
ผู้ใหญ่ต้องฟังผู้น้อย
เราต้องฟังไม่งั้นคือถ้าเราไม่เชื่อฟังเด็กเนี่ยเด็กมันไม่นับถือนะแล้วอีกอย่างต่อไปเราใช้มันไม่ได้นะ
เราต้องเชื่อ
อะไรวะพี่ผมใช้พี่แค่ครั้งเดียวพี่ไปให้ผมไม่ได้ ต่อไปพี่ชวนผมไปผมไม่ไปไหนเลยนะครับเป็นอย่างนั้น
ครับ
เอา
ต้อง
อะไรนะฮะ ต้องเพียบ
ยังไม่เห็น
เอาแล้วรู้จักผมแล้วเหรอ
รู้
ผมชื่ออะไร
ผู้พันรู้จักแต่ผู้พัน
เอาเหรอ
มีที่เกี่ยวไหมล่ะ
คุณแม่ อันนั้นเป็นสินสอดเด้อคุณแม่เด้อ
เชือก
แต่ไอ้เอ้ยโมแมน ก็แต่โมแมน
จะมามั่น
ฟังผมก่อนฟังผมก่อนนะ ไม่ใช่ครับ
อายามา
ไม่ใช่ ผมรู้เชื่อไหมว่าผมรู้จักที่เนี่ยบ้านเนี้ยคนแรกเลยรู้ไหมรู้ไหมว่าผมรู้จักใคร ผมเฉลยไหม
เฉลยครับ
น้องฝนครับ
ผู้พันชู
ให้เฉลยหรือยังระหว่างเรื่องเราสองคน เราเปิดเผยความจริงได้หรือยัง ป้าแตนป้าแตนงงป้าแตนงง
ไม่งงค่ะห่วงห่วงคนที่บ้านน้ำฝนค่ะ ห่วงคนที่บ้านน้ำฝน
หมาบอก
ไอ้ไม่เลยค่ะคล้ายกันเนี่ยค่ะ
เอาบอก
มีคนที่บ้านเลยค่ะ
มีอยู่บอก
อะไรนะอะไรนะ คล้ายๆกันเนี่ยคล้ายๆกับอะไรนะมีคนที่บ้านนะคะขายออกแล้วค่ะขายออกแล้ว
ผู้พันจะว่ายังไง
เอา
เอาไม่คุยกันยังไม่รู้ค่ะเนี่ยคุยกันยังไม่รู้ใช่ไหมคะเนี่ย
ท่าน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 ดูหัวใจผมโอ้
ดูครับดูครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่น้อยใจคือ ผมอกหักอะสิ
หัวใจเดาะแล้ว
เอออกหักเลย นะครับ ไม่ ผมเนี่ยคุยกับน้ำฝนมาก่อน แต่ว่าญาติผู้ใหญ่ก็รู้นะ จริง คุณแม่ก็รู้นะนี่ถ้าไม่งั้นไม่รู้ได้ไงผมรู้แม้กระทั่งคุณแม่อยู่เริงนกทานู่นน่ะ ถ้าผมไม่คุยถึงขนาดนั้นผมจะรู้จักได้ยังไงครับจริงไหมฮะ
จ้ะ
ผมรู้ด้วยว่าป้าแตนน่ะเกิดที่เริงนกทา
อุ้ย
ผิดแล้ว
พันใครจะไม่รู้ดังขนาดนี้
เออเหรอ
ถ้างั้นก็ผิดแล้วสิ
ผิดเหรอ
ผิดสิป้าแตนไม่ได้เกิดที่เริงนกทา
เกิดโรงพยาบาล
ไม่ใช่
เกิดที่ไหน
เกิดที่นิคมคำสร้อย
เกิดที่ป่าอ้อย
เออเกิดที่ป่าอ้อย
อ๋อ อันนี้ของคำสร้อย
เนี่ย
ข้ามมาจากกุดเชียงหมีใช่ไหมอยู่ใกล้ๆกัน
แสดง
ที่ที่ไปแบกกล้องมาเนี่ยต้องบอกกันนะคะว่าต้องจับเครื่องตัดหญ้าทุกคนนะ
แสดง
ไม่ให้ลงกล้องหมดเลยนะ
ข้อมูล
ว่ามาไม่มีประโยชน์อะไรเลยค่ะ
เกี่ยวหญ้าได้ไหม
ฮะ
เอ็มมีตัวแทน
ตัดหญ้าค่ะตัดหญ้า
ป้าหนูหนูขอเป็นคนเก็บ
เดี๋ยวจะเป็นดราม่าเด้อ
ตัดเครื่องค่ะ
ผมคุยกันธรรมดานั่นแหละไม่มีอะไร เออครับ
ล้อกันเล่นค่ะ
ล้อกันเล่นให้หยอกล้อกันเล่นเฉยๆคือไม่ต้องกลัวหรอกว่าคนน้ำฝนจะมีที่บ้านน่ะ ผมน่ะมี ผมนี่แหละมี
ผู้พันเป็นคนมี
แมน
ผู้พันไม่โสดเลย
โอ้ย ผมเนี่ย เมียนะอายุสิบเจ็ดปีเอง
โอ้ย
แม่แม่
อะไร
แต่แต่ยัง
ไม่ห่างกัน โอ้ยผมยังพูดไม่จบห่างกันสิบเจ็ดปี โอ้ยแต่สิบเจ็ดปีก็ติด
นึกว่าจะไปพากผู้เยาว์ซะ
สิบเจ็ดปีก็ติดคุกแหละครับ คือเรื่องของเรื่องวันนี้นะอยากมาพบตาชาญ เออนัดกันไว้แต่ตาชาญบอกว่าช่วงบ่ายๆค่อยเข้ามาเด้อว่างั้นนะครับ
ตองอยอยู่
อ่าพอดีพอดีผมเข้ามายาก
อย่าง
ผมก็เลยเห็นว่าใครจะมาที่โน่นผมยืนโบกรถอยู่เมื่อกี้นี้ บอกว่าใครไปที่โน่นบ้างไปที่ไหนอะบ้านอ่านานาแต่ก็จ่าเอ็มมาจ่าเอ็มบอกผมไปพี่เหมือนผมโบกด้วยค่ารถเท่าไหร่ไม่เป็นไรพี่ไปได้เลยเพราะพี่เป็นพี่เป็นเถ้าแก่ผมว่างั้นเออผมก็เลยมาครับ ทำอะไรอีก อย่ามาถามเรื่องอื่นนะ ถาม
แล้วแล้วแล้วผู้พันมีกิ๊กไหมคะ
โอ้ยจะไปถามเรื่องนั้นนะ
เป็นคำถาม
ไม่ไม่เพราะว่าคนที่บ้านต้องดูทุกช่อง
ผมต้องตอบไหม
แสดงความบริสุทธิ์ใจเลยผู้พัน
ตอบแบบดาราหน่อยเลย
คุณแม่จ๋าเขาสิตอบดีบ่
ตอบดีโลด
ตอบไปโลดเนาะ
มีอยู่แต่ว่ามันบ่หลาย
นี่แหละ ผมกำลังติดตอบอยู่เห็นว่าถามคุณแม่ใช่
อยากได้อีก
อยากอยากมีเพิ่มอีกไหมคะผู้พัน
กิ๊กกับมีหมดแหละฮะ
มีเพิ่มอีกไหมคะ
อยู่แต่มันไม่
ได้ยินป้าพูดในคลิปว่ามีอะไร
ก็อยากมีอยู่ กิ๊กเนี่ยก็อยากมีอยู่ครับ เอ้า